สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณโอมได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กันเลยครับสวัสดีครับคุณโอม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณโอมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่ตัวเมืองจังหวัดหนองคายครับ
อยู่ที่จังหวัดหนองคาย
ครับผม
อากาศโดยรวมที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
อ๋อใกล้แล้วครับ
ใกล้ ใกล้อะไร
ใกล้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 จะลงนรกแล้วครับ
เฮ้ยแสดงว่าร้อนนะดิ
มากครับพี่ 40 องศา
เฮ้ยมันเข้าหน้าฝนแล้ว
อ๋อรายชื่อหนองคายไม่มีเลยผมดูไม่มีเลยใช่
วาย งั้นอดใจรออีกนิดนึง
ครับผม
นะ โอเคคุณโอมกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ครับ ยังเลยครับพี่ครั้งแรกครับ
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าย้อนหลังครับส่วนมากฟังย้อนหลัง
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะฮะ
ใช่ ครับ
เมื่อกี้ชอบมากเลยใกล้ละใกล้จะลงนรก <laughs> เข้าใจว่าอากาศมันร้อนจริงๆนะ
<laughs> ครับ ใช่ครับร้อน
คุณโอมครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องของนักดนตรีเดินสายที่ว่านี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงของคุณโอมเลย
ใช่ครับแล้วก็เพื่อนๆในวงนี่แหละครับ
ถามก่อนตอนนี้คุณโอมยังเป็นนักดนตรีอยู่ไหมเนี่ย
เป็นอยู่ครับ
แล้ว แย่เลยสิช่วงเนี้ย
ก็นิดนึงครับพี่แต่ว่าผม เจอระลอกแรกกับระลอกสองมาก็เลยปรับตัวได้แหละ อ่าครับ
นะ ยังไงก็ต้องมีการปรับตัวยังไงสู้ๆนะคุณโอมนะ
ครับพี่
ครับผมมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับนักดนตรีเดินสายไปเจออะไรมา
ครับผมก็ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นนักดนตรี เล่นตามร้านชิลแล้วก็มี งานที่ผับบ้างบางวันอะไรประมาณเนี้ยครับในยุคที่ยังไม่มีโควิด
ครับ
ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน
ครับ
แล้วทีนี้คือ จะเป็นคิวตารางที่วงของผม วางบล็อกไว้ว่าวันนี้เล่นที่นี่วันนี้เล่นที่นี่ครับแล้วบังเอิญว่าสิ่งที่ผมไปเจอมาคือมันต้องเดินทาง
ครับ
ผมต้องเดินทางไปจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานซึ่ง อ่าห่างจากหนองคายก็พอสมควรครับพี่แจ็ค
ครับ
ทีนี้ก็ ขาไปคือผมต้องบอกก่อนว่าผมจะเล่นอยู่ที่หนองคายนี่เสร็จประมาณ6 ทุ่ม
ครับ
แล้วผมก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเก็บของตีรถไปจังหวัดนั้นเลยภายในคืนนั้น
ครับ
ครับก็ใช้ระยะเวลาก็ประมาณ4 ถึง 5 ชั่วโมงได้นะเพราะว่ามันมืดมันค่อนข้างทางที่ใช้ไปผมต้องใช้ทางที่มันใกล้ที่สุด
ครับ
เพื่อ จะต้องไปพักผ่อนที่จังหวัดนั้นให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้นอนเราโชว์อยู่นี่เสร็จแล้วก็เดินทาง
ครับ
ครับทีนี้วันแรกที่ไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรพี่
อืม
ทางก็ ก็เป็น ทางหลวงชนบทนะครับที่
ครับ
มีไฟบ้างไม่มีไฟบ้างมีแต่ทุ่งนามีแต่ป่าภูเขาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ซึ่งตอนไปก็ ต้องบอกก่อนว่าผมจะเป็นคนขับรถให้วงตลอดเพราะผมเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย
อืมอืม
ทีนี้ก็วันแรกที่ไปแล้วเป็นวันแรกที่ผม ไปเล่นที่ผับนี้ด้วย
ครับ
ครับก็ไปวันแรกก็ถึงก็ อาบน้ำทำภารกิจนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะเข้าเซตอุปกรณ์ตอนหัวค่ำเพื่อที่จะโชว์อยู่ที่ผับนี้อะไรประมาณนี้ครับอ่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็ วันแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรผมก็เล่นอยู่ผับนั้นเสร็จปั๊บแล้วก็ตีรถกลับหนองคายภายใน
อืม
ตี 2หรือตี 3ของคืนที่โชว์เลย
ครับ
อ่ะก็ไม่มีอะไรอาทิตย์เราก็ทำงานที่หนองคายปกติส่วนอาทิตย์ต่อไปอาทิตย์ที่จะถึงผมก็ต้องไปอีกวันเดิม
ครับ
เป็นครั้งที่สองทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับพี่คือ เล่นเสร็จจากหนองคายต้องตีรถไปจังหวัดนั้นเลย
ครับ
ครับ ทีนี้ก็ผ่านเส้นทางเดิมพี่
อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยที่ข่าวเคราะห์ของคนที่จะเจอเรื่องพวกนี้มันจะมีอุปสรรคเข้ามาละทีนี้
ครับ
ครับอันดับแรกเลยคือผมกับนักร้องคือก็คุยกันแต่มือเบียดกับมือกีตาร์เขาหลับอยู่หลังรถเขาไม่รู้เรื่องทีนี้ผมก็เลยคุยว่าอ่ะ เป็นยังไงจะโชว์ยังไงอะไรยังไงคือคุยเรื่องสคริปต์คุยเรื่องแบบ จิปาถะไปเรื่อยอะครับเพื่อไม่ให้ง่วง
ครับ อืมอืม
ทีนี้ผม ก็ไม่เห็นเพราะทางมันมืดทีนี้ได้ยินเสียงตึ้มเสียงเหมือนยางระเบิด
อืม อืม
ผมว่าอ่ะสวยละชิบหายละ
อืม
ก็ อ่ะจอดรถตีไฟฉุกเฉินไว้ลงไปดูปรากฏว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นคือยางล้อหน้าด้านซ้ายครับพี่ไปเหยียบเข้ากับหลุมที่ใหญ่มาก
ครับ อา
หลุมซึ่งตอนที่ผมไปอ่ะมันไม่มี
ครับ
ผมก็เลยงงว่า ตรงนี้มันมีหลุมได้ยังไงเพราะว่าอีกประมาณ1 กิโลมันจะถึงทางแยกที่จะเข้าจังหวัดแล้ว
อืม
ผมก็เลยหา คือวินาทีนั้นก็ช่วงประมาณตี 4แล้วพี่ผมก็เลยฝืนเพื่อบดไปเพราะว่า
ครับ
ด้วยรถที่มันเก่าผมเอารถที่มันเก่าค่อยๆไปมันไม่มีอุปกรณ์ที่จะมาเปลี่ยนยางกลางทางอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ผมก็เลย ค่อยๆไปโชคยังดีที่ว่ามันมีร้านปะยางรถบรรทุกอยู่
ครับ
ผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนยางอะไรให้
อา
ผมก็เลยเอ๊ะมันเริ่มลางไม่ดีแล้วแต่ผมไม่ได้บอกคนในวงนะครับ
อา
ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับเข้าพักที่โรงแรมที่ห้องพักที่เขาจัดไว้ให้
ครับ
ก็ เหมือนเดิมก็กินข้าวเช้าแล้วพักผ่อนเพื่อตอนเย็นจะไปเซ็ตของที่ผับแห่งนั้น
ครับ
พอตกเย็นมาพวกผมก็ไปเซ็ตของอะไรเรียบร้อยซึ่งอุปกรณ์ทุกชิ้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสายแจ็คหรือสายกีตาร์หรือว่าอุปกรณ์ของกองชุดนักดนตรีจะรู้ว่าก่อนเล่นเราต้องไปเซตไว้เพื่อให้มันเป็น setup ของเรา
ครับ
ครับนั่นแหละก็ ตอน sound check ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ปกติพร้อมที่จะโชว์ทีนี้เวลา 2 ทุ่มพวกผมก็กลับไปที่ห้องพักเพื่ออาบน้ำจัดเตรียมสคริปต์เพลงจัดเตรียม ภารกิจที่เราจะต้องโชว์คืนนี้ที่จะต้อง ดูแขกหน้างานคืนนี้ว่าจะเล่นอะไรยังไง
อืม
อ่ะพอเวลา 5 ทุ่มครึ่งผมก็ได้เดินทางไปที่ผับแห่งนั้น
ครับ
แล้วคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกผับเขาจะมี ห้องรับรองนักดนตรีที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
เพื่อทำสมาธิหรือว่าจะ ดูดบุหรี่หรือว่าจะ
เอาไว้พักผ่อน
จัดสคริปต์เพลง ใช่เอาไว้พักผ่อนพี่ใช่ครับ
อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ผับนั้นมันเป็นผับที่ผมให้ผับระดับ5 ดาวเลยนะของจังหวัดนั้นในภาคอีสาน
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งมันจะอยู่ แบบโซนที่ดีมากผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า
ครับ ครับ
แล้วเป็นผับใหญ่เข้าไปคือแบบเหมือนอยู่ในอวกาศเลยอะพี่เป็นแบบ
อืมอืมอืมไม่ต้องลง detail เยอะนะคุณโอมครับอืม
ครับผม ครับนั่นแหละ ทีนี้ ห้องข้างหลังก็จะเป็นห้องรับรองซึ่งก่อนที่จะเล่นพวกผมก็ต้องเข้าไปพักผ่อนเพื่อเขียนสคริปต์อยู่ในนั้นเตรียมสมาธิเล่นอยู่แล้วครับเพื่อเตรียมโชว์
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยก่อนจะโชว์ประมาณ20 นาทีพวกผมก็เลย ออกมาข้างนอกซึ่งมันมีประตูข้างหลัง
อืม
ครับก็เลยไปยืนเป็นกลุ่มกันแล้วก็เอาตรงสะโพกพิง เหมือนราวบันไดอะครับพี่แจ็ค
ครับ
เพื่อชิลคุยกันนู่นนี่เพราะอากาศดีก็ช่วงเป็นหน้าหนาวด้วย
ครับ
จะเข้าหน้าหนาวทีนี้ ก็ถึงเวลาก็คุยกันนู่นนี่นั่นปั๊บก็
อืม
พอถึงเวลาจะขึ้นพวกผมก็ต้องรีบเพราะว่าดีเจเขาจะส่งวงขึ้นแล้วผมได้ยิน
ครับ
พวกผมก็เลยผมเข้าไปก่อนโดยส่วนตัวแล้วก็มือเบสกีตาร์ตามทีหลังแต่นักร้องคนสุดท้ายแล้วผม ได้ยินเสียง
อืม
เหมือน มีอะไรหล่น
อืม
มันเป็นเสียงเหมือนแก้วแตกครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ทีนี้ ผมก็เลยหันไปดูชิบหายแล้วอะไรแตกวะทีนี้ผมก็เลยไปดูพี่ดูซิพี่ทำอะไรแตกทีนี้ก็เลยเดินไปดูกันครับ
อืม ครับ
มันเป็นจานที่เขาเอามาเซ่นไหว้ครับพี่แจ็ค
เป็นจานเซ่นไหว้
ใช่ครับเป็นจานมีธูปมีเทียนมีขวด40
อ่า อ่า
ดีกรี
วางอยู่ตรงไหน
มันหล่นเลยวางอยู่เป็นมันจะเป็นแท่นแท่นขึ้นมานะครับที่เขาทำติดกับ
ครับ
ริมราวบันไดครับเป็นแท่นสี่เหลี่ยมที่ไว้วางของไหว้อะครับ
อ่า ครับครับ
ซึ่งตรงนั้นถ้าไม่สังเกตไม่เห็นแน่นอน
หมายถึงว่ามันตกลงมาแตก
ใช่ครับตกลงมาแตกเลยครับแตกคือแบบแตกเละเลยพี่ทั้งดอกไม้ที่เขามาไหว้นู่นนี่นั่น
เออ เออเออ ครับ
ครับผมนั่นแหละทีนี้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลง
อา
มาเก็บให้เขาก็ได้เดี๋ยวโดนกาดด่าอันนี้คือไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเรื่องอะไรเลยนะพี่
ครับ
คือคิดว่าแบบว่าอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจเราก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในจุดนั้นก็เลยอ่ะโชว์ขึ้นไปโชว์ก่อน
อืม ครับ
ทีนี้ผมจะบอกว่าการโชว์ครั้งแรกกับครั้งที่สองกับครั้งเนี้ยครับมันคนละเรื่องเลยครับพี่แจ็ค
อืม
มันเละมากครับ
ครับ
มันมีอุปสรรคแทบจะ100%ในโชว์นั้น1 ชั่วโมง15 นาที
ครับ
ครับด้วยที่ผมไม่รู้ว่า มันเกิดจากอุบิเหตุของอุปกรณ์แต่ละตัวของ แต่ละตำแหน่งหรือเปล่าแต่
อา
ตอนมา sound check พวกผมเช็คกันแล้วเช็คดีแล้วด้วยครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่น่าเกิดเหตุแบบนี้แน่นอนด้วยที่เราเป็นวงวิ่งด้วยมาจากต่างจังหวัดเราต้องทำให้มันดีที่สุด
อาอา
ทีนี้มาเกิดปัญหาไมค์หอนแจ็คกีตาร์แจ็คเบสติดติดดับดับบ้าง
ครับ
อย่างเงี้ยคือหอนแบบหอนวิ่งว่างเลยเอาไม่อยู่เลยครับ
อืม
ทีนี้เราก็แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปจบโชว์
อืมอืม
ก็กลับห้องครับพี่เราก็มานั่งคุยกันว่า โดยที่เราไม่ได้สนใจจานเซ่นไหว้ที่มันแตกเลยนะคือเราออกข้างผับไปเลยคือเราเฟลไปแล้วอะครับ
ครับ ครับ
อ่ะแล้วก็มาคุยกันไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเริ่มใหม่เอาใหม่
อืม
เขาคงจะรู้อยู่ว่ามันอุบิเหตุอะไรประมาณนี้
ครับ
เออครับก็เลยแล้ววันนั้นคือ พวกผมเซ็งกันละทั้งสี่คน ก็เลยแบบโอเคเราไม่ต้องกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปแวะเซเว่นที่จังหวัดทางผ่าน
ครับ
ซึ่งจะเป็นจังหวัดใหญ่อ่ะทีนี้ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวครับพี่แจ็คระยะเวลาประมาณตี 3
อืม
ผมขับรถออกจากจังหวัดที่ผมไปเล่น
ครับ
ซึ่งต้องกลับทางเก่า ทีนี้พอประมาณตี 3:30ผมจำเวลาได้แม่นเลยครับ
อืม
ผมขับเลี้ยวขวาที่จะมาจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะถึงหนองคายทีนี้ มันเป็นสะพานข้ามห้วยครับพี่แจ็คสะพานเหมือน
ครับ
ชนบทนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมเห็นจักรยานอยู่หนึ่งคัน
อา
แล้วผมก็เห็นร่มคันหนึ่งที่วางทิ้งไว้อยู่ข้างจักรยานครับ
อา
แต่ที่สะดุดที่สุดคือโอ้ยผมพูดแล้วขนลุกพี่ <laughs> ผมที่สะดุดคือผมเห็นผู้หญิงครับนั่งอยู่บนคอสะพานแล้วหันหน้าออก
อา
ไปทางแม่น้ำหรือลำห้วย
ครับ คือหันหลังให้ถนน
ใช่ครับหันหลังให้ผมเห็นชัดมากผมยังขนลุกอยู่เลย
อืมอืมอืม ครับ
แล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรโดยที่ผมหันไปถามมือกีตาร์ว่า เห็นเหมือนกูไหมอันนี้พูดกูได้ใช่ไหมครับพี่
เออ ได้ครับกูมึงได้ครับ
ครับ เห็นเหมือนกูไหม
อืม
มือเบสมือกีตาร์ก็บอกว่าเห็นเออสงสัยคนมาตกปลา
อา
ผมก็เลยคิดในใจว่าตี 3ผู้หญิงมาตกปลา
เออเออ
ผมก็เลยไม่ได้ตอบอะไรมือเบสไปครับพี่ด้วยที่ผมจะนั่งหน้าทีนี้ขากลับเป็นมือเบสขับละผมจะนั่งข้างหน้า
ครับ ครับ
แล้วนักร้องกับมือกีตาร์จะนั่งข้างหลัง ด้วยที่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะนอนอยู่บนรถอยู่แล้วครับแต่ว่ามือกีตาร์มือเบียดเขาหลับไปละไม่ต้องพูดถึง
อืม
ผมก็จะเอาหน้าแนบกระจก
ครับ
แล้วก็เหมือนเอาหมอนเล็กๆไปรองไว้ก็เหมือนแบบตอนไหนจะถึงเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ขับห่างจากจุดนั้นมาประมาณ ผมว่าประมาณ30 กิโลได้
ครับ
เส้นทางนั้น เป็นเส้นทางที่ผมเที่ยวที่ไปจังหวัดนี้
อืม
แล้วตรงนั้นจะไม่มีบ้านคนไม่มีไฟเลยครับพี่
ครับ
ข้างทางจะเป็นออกเป็นป่าที่รกร้างซะส่วนใหญ่หรือผมไม่แน่ใจว่าเป็นป่ายางหรือป่าอะไรก็ไม่รู้อะครับ
ครับ
ผมแวบแรกที่ผมเห็นคือผมเห็นผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ตรงสะพานนะครับ
อืมอืม
เขาเดินอยู่ ถนนข้างซ้ายตรงกระจกที่ผม
ครับ
ฝั่งผมอะครับ
ครับ
เดินเดินก้มหน้าพี่ผมก็เลยสะดุ้งขึ้นมาผมก็เลยมอง
อืม
เลยชะเง้อตัวไปดูกระจกข้าง ก็ไม่เห็น
ครับ
ผมก็เอ้า ก็แบบ ใช่ไหมวะคือตอนนั้นยังไม่ได้คิดเลยนะครับก็เลยหันไปถามไอ้มือกีตาร์เหมือนเดิมมึงเห็นไหมวะ
อืม ครับ
อืมมันตอบให้มันใช้น้ำเสียงกับผมแค่นี้
เออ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 
อืม
อา
อ่ะทีนี้ผมก็เลยโดยที่ผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีหรือเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเป็นคนอะไรมาเดินแถวนี้ตอนนี้
อืม
ทีนี้ขับไปอีกครับพี่แจ็คประมาณ1 กิโล
ครับ
ทีนี้ชัดเจนเลยผมเห็นมาแต่ไกลเลยครับผมเห็นประมาณเจอครับผมเห็นประมาณ
เจออีกเหรอ เออ
ห่างจากรถประมาณ100 เมตรเพราะว่าไฟรถเราต้องเปิดไฟสูงขับเพราะว่ามันมืดมาก
เออ ครับ ครับครับ
ผมเห็นผู้หญิงคนเดิมเลยครับ
อุ้ย
เดินเดินแบบช้าๆครับพี่ก้มหน้าครับ
เออเออ
ทีนี้ผมก็เลยมึงมาละมาอีกละมาอีกละมึงดูนะมึงดูนะ
เออ เออ
มือเบสไอ้มือกีตาร์ก็
อันนี้คือเขาเดินไปข้างหน้าหรือเดินสวนกลับมา
เดิ นรถครับพี่แจ็คเดินสวน
เดินสวนกลับมาอืมอืมอืม
กับรถครับ ใช่ครับก้มหน้า
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลยกูว่าเราโดนแล้วแหละ
อา
อ่ะยังไงก็ให้ถึงจังหวัดนั้นก่อนเพราะว่ามันจะมีไฟมันจะมีปั๊มใหญ่อยู่นั่น
ครับ
ขับไปอีกสัก50 กิโลนู่นแหละครับไกลอยู่นะ
อืมอืม
ทีนี้ขับไปอีกประมาณกิโลหนึ่งครับเป็นโค้งพี่แจ็ค
อา ครับ
สายตาผมเห็นผู้หญิงคนเดิมครับ
อุ้ย
แต่ทีนี้ผมเอาละอ่ะกูจะตั้งใจละถ้าใช่จริงๆอ่ะเดี๋ยวกูจะขอนิดนึงแล้วกัน
อา
ทีนี้ผมก็เลยบอกให้มือเบสเขาชะลอรถ
ครับ
ชะลอรถก็ทีนี้ผมก็เลยอ่ะไหนกูจะตั้งใจดูสิ
อา
ผมก็เลยเพ่งดูครับพี่แจ็คเป็นผู้หญิงคนเดิมครับ
ครับ ครับ
ใส่ชุดคลุมท้อง
อุ้ย
แล้วชุดคลุมท้องเป็นสีครีมครับแล้วมี รอยเปื้อน
ครับ
เปื้อนอาจจะเป็นโคลนหรือดินแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลือดที่มันแห้ง
ครับ
เท้าเปล่าแต่เท้าเขาไม่สัมผัสพื้นถนนครับ
เออเออ
แล้วสวนรถแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเวลาเราเจอสิ่งพวกเนี้ยมันจะ
อา
slow motion ไปหมดมันจะช้าไปหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
ครับ ก็ ผ่านไปทีนี้ผมกับนักร้องก็เลยแบบมันไม่ใช่ละผมเลยบอกให้เขาจอดให้บอกมือเบสจอดมือเบสเป็นคนที่กลัวผี
อา
เข้าไส้เลยพี่เขาไม่จอด
จอดทำไมอะ
ผมอยากรู้ว่าคนหรือผี
อุ๊ย อุ๊ย
ครับจริงๆ
เออเออเออ
ทีนี้มือเบสเขาไม่จอดผมก็เลยหันไปดูมือเบส มือเบสนี่ตามองผ่านพวงมาลัยแล้วครับคือรถตัวลงมาขับรถอย่างนั้นแล้วอ่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ร้องไห้แล้วอ่ะ
เออ
ทีนี้ผมก็เลยแบบอ่ะขับไปอีก ไปเจอโค้งอีกก็ยืนทีนี้ไม่ได้เดินแล้วนะพี่ยืน
เออเออ
แล้วครับยืนหันหน้าเข้ามา หาถนนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก้มหน้าพี่แต่ลักษณะเหมือนเดิมคือเท้าไม่ติดพื้น
เออ ครับ
แล้วพอรถวิ่งผ่านไปได้ไม่ถึง5 เมตรผมดูกระจกตลอด
อา
หายไปวับไปเหมือน The Flash อะครับหายไปอย่าง
เออเออเออ
ครับก็เลย อ่ะยังไงก็ ให้ถึงปั๊มก่อนเดี๋ยวจะเจออะไรอีกเดี๋ยวให้ว่ากันคืออย่างน้อยผมเป็นคนที่
เออ
คิดบวกกับเรื่องพวกนี้แล้วถ้าเจออะไรอย่างนี้คือผมก็จะบอกประมาณว่าไม่เป็นไรเรามีแม่ย่านาง คุ้มครองเราอยู่รถ
เออเออ
ไม่สามารถทำอะไรเราได้
ครับ
อะไรประมาณนี้ผมก็เลยไปจอดปั๊มครับอยู่ที่จังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งปั๊ม
อืม
ก็เลยลงมารถคือคนสั่นหมดคนแบบเหมือนจิตกระเจิงแล้วอะครับพี่
อืม
แล้วถนน ระยะทางประมาณ100เกือบ120 กิโลมีรถผมวิ่งอยู่คันเดียวในคืนนั้น
ครับ ครับ
ครับนั่นแหละก็เลยไปแวะปั๊มกัน ก็เลยลงมาเฮ้ย มันเกิดจากอะไร
อืม
ใครไปทำอะไรไว้
อืม
ทำไมเขาถึงมาแบบนี้ ซึ่งเขาให้เราเห็นตั้งแต่อยู่สะพานแล้วนะเว้ยผมพูดอย่างนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ มือกีตาร์กับมือเบสก็เลยอ๋อ กูว่าใช่แล้วว่ะ
อืม
กูว่าเกี่ยวกับจานไหว้นั้นแน่ๆเลย
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลยแบบด้วยผมที่เป็นคนไม่กลัวเรื่องพวกนี้แต่ผมไม่ได้ลบหลู่
อืม
ผมก็เลยพูดประมาณว่าพวกมึงก็ไม่ต้องคิดมาก
ครับ
เดี๋ยวถ้าเราอาทิตย์หน้าเราไปเราก็ไปซื้อพวงมาลัยไหว้เขา
อืม
ไปขอขมาเขา
ครับ
โดยที่ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะตามมาจากเครื่องเส้นนี้หรือเปล่า
เออเออ
หรือจะ อะไรยังไงหรือตั้งใจไหมผมเห็นหรือว่าเกิดอุบัติเหตุที่โค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็เลย อ่ะโอเค ถ้าต้นเหตุมาจากจานเซ่นไหว้ของ ข้างหลังผับนั้น
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราจะไปไหว้แล้วเราก็จะไปขอขมากัน
ครับ
ครับก็พอกลับมาถึงหนองคายปั๊บพอผ่านไป ผมก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังนะพี่เพราะว่าเรื่องเหตุการณ์
ครับ
ก็คือเหมือนลืมไปนะครับคือมันเจอจนแบบมัน นั่นแหละมันเจอจนแบบเราตกใจจนลืมกลัวไปแล้วอะครับ
อา ครับ
ครับนั่นแหละทีนี้พออาทิตย์ต่อมาพวกผมก็เหมือนเดิมครับ
อา
แต่ทีนี้มันผิดมัน fail กว่าเดิมเพราะว่าเจ้าของผับโทรมาหาวงพวกผมว่า อาทิตย์นี้ขอ cancel ก่อนนะซึ่ง
อา
เวลาที่ cancel คือ3 ทุ่ม
ครับ
ครับนั่นแหละเพราะว่าบอกว่าผับ รถนักดนตรีนิดหน่อยมีอุบิเหตุนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมๆๆ
ครับพี่แจ็คก็สรุปว่าเราก็ไม่ได้กลับไปผับนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปเจอผับนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปไหว้ไปขอมาตรงนั้น
ครับ อา
อีกจนมาวันนี้ครับพี่เรื่องก็ประมาณ
เออ อ๋อนั่นคือหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยทางร้านโทรมาบอกว่าเอ้ยวันนี้ไม่ต้องมานะพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะต้องลดนักดนตรีลง
ใช่ครับ
นั่นคือเหตุผลที่เขาบอกไม่มีเหตุผลอื่น
ใช่ครับแต่ว่าวงผมคื
เออ อา
อเขาชอบมากคือเขาชอบการสไตล์ของวงมากแล้วก็ชอบการเล่นของวงอะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่สมเหตุสมผลนิดนึงนะครับผมก็เลยคิดว่า
อา ครับ อืม
มันจะซวยตั้งแต่ยางระเบิดแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับพอมันกลับไปอะครับ
เออ คืออย่างที่คุณโอมบอกแล้วครับว่าสิ่งที่คุณโอมกับเพื่อนเจอที่ข้างทางอะ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องกับของเครื่องเซ่นที่มันแตกอยู่ที่ร้านหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมฟังนะ
ครับพี่
ผู้หญิงคนเนี้ยอาจจะไม่ได้มาจากทางร้าน น่าจะเป็นจังหวะที่ตัวของคุณโอมแล้วก็เพื่อนเนี่ยไปอยู่ในห้วงเวลาของเขาพอดีผมว่านะ
ใช่ไหมครับ ครับ
จุดแรกที่คุณโอมเห็นน่ะเขาน่าจะอยู่ตรงสะพาน
ใช่ครับพี่
ความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนะ
ครับ
เออคือแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาดึกๆแบบนั้นน่ะ เอาจริงๆผู้หญิงที่ไหนจะปั่นจักรยานกลางร่มแล้วมานั่งตกปลาอยู่คนเดียวบนสะพาน
ครับพี่ ใช่ครับ
มันไม่ make sense
ครับผม
เออนะครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของเขาห้วงเวลาของเขาแล้วตัวของคุณโอมอ่ะไปขับผ่านแล้วเหมือนไปให้ความสนใจกับเขา เหมือนไปทักเขาอ่ะ เขาก็เลยตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆ หลังจากวันนั้นน่ะ ได้ฝัน ได้มีการ แวบๆเห็นผู้หญิงคนนี้อีกไหม
ไม่ได้ฝันไม่ได้เห็นเลยครับ
เออเออ
พี่เพราะว่าเหมือนผมลืมเรื่องนี้ไปเลยแล้วพอมันได้ก็อาจจะ
อืม
ในวง
อืม
เล่าในอะไรอย่างนี้แล้วผมจะเล่าเรื่องนี้ก็เล่าแบบนี้ให้เพื่อนทุกคนฟังอะครับคือผมก็จะเล่าประมาณนี้เลย
เออ
ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะพูดว่าเจอตัวเป็นๆเลยก็ได้
เออ
แล้วก็เชื่อในความเชื่อผมว่าเขาไม่ใช่คน
ครับ อืมอืม
เพราะถ้าเขาใช่คนเขา รถวิ่งมา100 120อะพี่จะมาสโลว์ให้ผมเห็นมันเป็นไปไม่ได้ครับใน
ถูก
หลักความเป็นจริงอะครับ
เออแต่อย่างหนึ่งนะคุณโอมนะครั้งหน้าสมมุติว่าไม่รู้แหละว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นผีหรือว่าเป็นคน
ครับพี่ ครับ
อย่าคิดจะจอดรถเด็ดขาด
วินาทีนั้นคือผมบอกเลยครับว่าจอดขอจอดจอดให้กูเถอะจอด
เออ ไม่ได้นะ
คือผมไม่ได้จะท้าทายครับแต่ว่าผมอยากรู้ว่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการท้าทายมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ครับพี่
ของตัวเราของสมาชิกที่อยู่ในรถสมมุติว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ผี
ครับพี่
แล้วเขาเป็นนกต่อ
ครับ
เอออันตรายคือถ้ามันเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ถ้าเราคิดได้อะผมว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าสมมุติว่าถ้าคิดว่าเป็นคนที่เขาเดือดร้อนอยู่ข้างทางจริงๆอะเราไม่ใช่เจ้าถิ่นเราไม่ใช่คนพื้นที่เราไม่ชินทางแถวนั้นอย่าจอด
ครับผม ครับพี่ ครับพี่ ครับพี่
อันตรายมาก
ครับพี่แจ็ค
เออนะครับแล้วก็เข้าใจแหละว่าอารมณ์แบบ
ครับ
คนไม่เชื่อไม่กลัว คืออยากจะให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าใช่ผีปะวะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้นะเออนะครับโอเคคุณโอมนี่คือการเล่าครั้งแรก
ครับพี่ใช่ครับ ครับ ครับพี่ ใช่ครับครั้งแรกครับ
อยากจะบอกว่าโอเคมากขอบคุณมากๆคุณโอมที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับพี่แจ็ค
โอเคได้คุณโอมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็สู้ๆนะนักดนตรีตอนนี้แบบโอ้ย
ครับพี่
แล้วโทษนะฮะ
ผมก็อยากจะบอกว่า
เชิญ
นักดนตรีทั่วประเทศตอนนี้ก็วิกฤตเหมือนกันหมดครับแต่ว่า
อืม
ขอให้สู้ขอให้หาอะไรทำไปก่อนครับ
อืม เออ
อะไรที่เราสบายใจแล้วก็ทำไปก่อนก็ ยังไงขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
ถูกต้องเห็นเมื่อกี้คุณโอมบอกว่าปรับตัวนี้ทำอะไรฮะบอกได้ไหม
ผมทำธุรกิจขายเป็น ไก่นิวออร์ลีนกับไก่บอนชอนครับพี่แจ๊ค
เออนะเนี่ยมันต้องมีการพลิกแพลงสถานการณ์กันนิดนึงนะ
ครับ ครับพี่
โอเคยังไงก็ขอให้กิจการค้าขาย ดีๆนะนี่คือขายออนไลน์หรือว่าเปิดหน้าร้าน
ผมเปิดหน้าร้านครับเริ่มจากขายออนไลน์ก่อนแต่ตอนนี้มาเปิดหน้าร้าน
อ่ะเปิดหน้าร้านที่ไหนอะไรยังไง
อยู่หน้าห้างศูนย์การค้าวีเวียงในตัวเมืองหนองคายเลยครับ
ชื่อร้านว่า
ชิคเก้นแบร์ครับ
Chicken Bear นะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะใครที่อยู่ที่จังหวัดหนองคายอยากจะไปอุดหนุนนะครับนักดนตรีและตอนนี้เขาก็มาทำเหมือนกับเป็นไก่ทอดถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
สไตล์เกาหลี
ใช่ครับใช่ครับ
ไปอุดหนุนกันได้ห้างอะไรนะฮะ
ห้างวีเวียงครับวีเวียง
วีเวียงนะ Chicken Bear
ครับผม ครับผม
โอเคยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคุณโอม
ครับพี่แจ๊คขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ